สวัสดีครับในคลิปที่สามสิบเจ็ดนี้นะครับนะครูกวางจะพาทุกท่านนะครับนะไปชมที่ดินสี่ไร่วิวเขาใหญ่นะครับตอนนี้อยู่ที่เทศบาลตำบลหมูสีนะครับบ้านท่าช้างเหนือ ซึ่งถนนเส้นนี้เป็นเส้นที่เดินทางจาก บ้านท่าช้างนะครับนะไปผ่านคีรีทานทิพย์นะครับนะไปสู่ บ้านสระน้ำใสนะครับนะเราเดินทางมาสักนิดนึงนะครับนะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาอยู่ที่บ้านชมทานนะครับ เดี๋ยวตามครูกวางมาเลยนะฮะ นี่เราจะเลี้ยวขวาตรงบ้านชมทานตรงนี้นะครับนะเพื่อเข้าไปที่ดินแปลงสี่ไร่ที่จะพาทุกท่านไปชมนะครับ จากจุดนี้นะครับนะไปอีกประมาณสักหกร้อยเมตร นะครับนะเดินทางตรงเลยนะฮะหกร้อยเมตร ก็จะถึงที่ดินแปลงที่เรากำลังตามหานะครับ นะเดินทางประมาณสักสี่ร้อยเมตรนะครับนะจะพบ ทางแยกสามแยกนะครับนะก็คือบ้านชมทาน ทางบ้านชมทานของเขาเราจะเลี้ยวซ้ายแต่ว่าครูกวางจะพาทุกท่านเลี้ยวขวาไปตรงนี้เลยนะครับข้างๆกันนะครับ ตามครูกวางมาเลยนะครับนะไปอีกสักสองร้อยเมตรนะครับนะเราก็จะถึงที่ดินแปลงที่เราตามหาแล้ว เดินทางมาเรื่อยๆนะครับนะตาม เลาะกำแพงนะครับนะตรงนี้เป็นถนนลาดยางนะครับนะก็จะมาสุดลาดยางเป็นถนนบดอัดนะครับ นะตรงนี้ก็จะผ่าน น้ำลำตะคองนะครับนะซึ่งเขาทำสะพานข้าม มาถึงจุดนี้ก็แสดงว่าใกล้จะถึงที่ดินแล้วนะครับนะ จะมีที่ดินขั้นแปลงนี้อยู่แปลงหนึ่งนะครับตรงนี้ตรงที่ติดสะพานเลยนะครับนะที่ดินแปลงนี้ แต่ที่ดินแปลงที่ครูกวางพาไปดูก็คือแปลงติดกันคือแปลงนี้เลยนะครับ นะสี่ไร่นะครับ นะวิวสวยนะครับ นะด้านหน้าติดถนนสาธารณะด้านหลังติดคลองน้ำ นะสี่ไร่นี้สามารถแบ่งได้นะครับเพราะหน้าถนนกว้างแบ่งสองไร่สามไร่ได้นะฮะหรือจะซื้อทั้งสี่ไร่เลยก็ได้นะครับนะวิวเขาใหญ่ชัดเจนเลยนะครับไฟฟ้าพร้อม นะวิวสวยครับตรงนี้เทควิวสวยมาก นะครับนะเหมาะกับการทำบ้านพักตากอากาศรีสอร์ทนะครับนะหรือ รวมกันมาซื้อนะครับนะแล้วก็ ชวนพรรคพวกมาซื้อนะครับนะมาสร้างอยู่ด้วยกันได้เลยนะครับนะ เราไปดูด้านหลังสักนิดนึงนะครับนะที่เป็นคลองน้ำนะด้านหลังเป็น คลองน้ำธรรมชาตินะครับนะซึ่งมีไม้ใหญ่หลายๆต้นนะครับนะก็มีต้นเลื่อนต้นมะขามนะครับนะ ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นเดื่อนะครับนะมะ มะเดื่อ คลองเส้นนี้เป็นคลองที่ไหลมาจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับนะผ่านหมู่บ้านคลองเดื่อมานะครับนะ จึงได้ชื่อคลองนี้ว่าเป็นคลองเดื่อนะครับนะน้ำคลองนี้ก็เรียกว่าน้ำคลองเดื่อ นะซึ่งน้ำตรงนี้จะตลอดทั้งปีนะครับนะไม่ต้องกลัวว่าจะแห้ง นะน้ำตลอดทั้งปีเลยนะครับนะถ้าเรา ซื้อนะครับเราสามารถทำฝายชะลอน้ำได้เอาหินมาเรียงๆนะครับนะน้ำก็จะขึ้นสูง นะสามารถตกแต่งได้ครับตรงนี้ น้ำธรรมชาติตรงนี้นะครับนะ ก็จะมีหินก้อนก้อนใหญ่ๆนะครับเรียงตามแนวคลองไว้ พร้อมเลยนะครับ เห็นไหมฮะมีบัวมีอะไรขึ้นเยอะแยะเลยนะครับถ้าสร้างบ้านรับรองตรงนี้ นะครับนะสวยนะครับนะเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับของเขาใหญ่ของเรานะครับนะ ถ้าท่านใดนะครับนะมีความสนใจในที่ดินแปลงนี้นะครับนะตารางวาละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ นะก็ติดต่อครูกวางมาได้เลยนะครับ นะศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เจ็ด สาม แปด แปด สาม สี่ ไอ ดี ไลน์ นะครับนะศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เจ็ด สาม แปด แปด สาม สี่กันนะครับถ้าสนใจก็กิงกลางกันเข้ามานะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะก็รบกวนช่วยติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ